ผมเชื่อว่า ครูผู้ช่วยทุกคนจะมีความตื่นเต้นเสมอ เมื่อจะถึงเวลาประเมินในแต่ละครั้ง ตัวกับผมเองก็ไม่ต่างจากคนอื่นเหมือนกันครับ ซึ่งในการประเมินครั้งนี้ กระผมได้เอาคำแนะนำจากการประเมินการเตรียมความพร้อมอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ในครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 มาปรับปรุงแก้ไขในการจัดการเรียนการสอน และการทำงานร่วมกับผู้อื่น ในโรงเรียนได้อย่างมีความสุขและไม่กดดันตนเอง
โควิดวันนี้เท่าไหร่
เอาตัวเลขมาก่อนดีกว่า ตัวเลขโควิด
ในช่วงเวลาหลังจากการประเมินการเตรียมความพร้อมอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ในครั้งที่ 2 นั้น ปัญหาที่พบในการจัดการเรียนการสอนไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่า ปัญหาสำคัญที่สุดก็คือ ผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่ส่งผลกระทบทั่วประเทศทุกๆจังหวัดประสบปัญหาเดียวกัน แต่ทางโรงเรียนนำโดยคณะผู้บริหารได้ให้ความช่วยเหลือแก่คณะครูรวมถึงตัวข้าพเจ้าให้ได้รับการฉีดวัคซีนเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับตัวของคณะครูและผู้ปกครอง นอกจากนั้นยังรวมถึงการหาวัคซีนให้กับนักเรียนทั้งโรงเรียนตั้งแต่อายุ 5 ปีถึง 12 ปี แต่ถึงอย่างนั้นทั้งเด็กและครูก็ยังติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ส่งผลให้ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนแบบปกติได้ ทำให้โรงเรียนที่มีเสียงของเด็กนักเรียนวิ่งเล่น พูดคุยกัน เสียงหัวเราะของเด็กๆ และบรรยากาศการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนได้หายไป เหลือแต่ความเงียบเหงากับห้องเรียนที่ว่างเปล่า เนื่องจากการจัดการเรียนการสอนถูกกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ส่งผลให้ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนแบบปกติได้ จึงต้องมีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ขึ้น ในสถานการณ์เดียวกัน ก็มีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์
แล้วครูบอกว่าสี่ตัวแรก
จึงทำให้ครู ต้องสอน
I you we they ทำหน้าที่เป็นอะไรลูก
ควบคู่กันระหว่าง
ประธานที่เป็นอะไรลูก
การสอนแบบออนไลน์
พหูพจน์คือใช้กับตัวไหนลูกระหว่าง have กับ has have เก่งมากแล้ว
และ การสอนแบบออนไซต์ ซึ่งถือว่า เป็นสถานการณ์ที่ท้าทายของครูยุคโควิดเลยก็ว่าได้
ครูก็เลยต้อง
แต่ถ้าเราสามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนั้น ก็ถือว่าเป็นการฝึกฝนตัวเองให้มีความชำนาญในการใช้เทคโนโลยี และสื่อออนไลน์ต่างๆ อาทิเช่น แอปพลิเคชัน Line Facebook Google Meet Google Sites และอื่นๆอีกมากมาย
Is something most of us love to hate. A lot of us avoid it.
แต่ท้ายที่สุดแล้ว เป้าหมายของการจัดการเรียนการสอน ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหน ผมเชื่อว่า ครูทุกคนมีความต้องการให้เด็กได้รับความรู้ จากการได้ยิน ได้ลงมือปฏิบัติ ไม่มากก็น้อย ในสถานการณ์ปัจจุบัน ตลอดระยะเวลา1 ปี 6 เดือนที่ผ่านมา นอกเหนือจากการสอนแล้ว ยังมีงานหลาย ๆ อย่างที่ตัวข้าพเจ้าได้ร่วมและลงมือทำงาน ไม่ว่าจะเป็นครูเวรประจำวัน ครูเวรกลางคืน เจ้าหน้าที่ธุรการของกลุ่มบริหารทั่วไป และยังมีงานที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งของโรงเรียน และในสถานการณ์ที่ผ่านมา มีผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้ต้องดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้น รวมทั้งการตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อยู่ตลอดเวลา เพื่อรับผิดชอบต่อตัวเองและสังคม ข้าพเจ้ายังได้มีส่วนร่วมในการตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้กับเพื่อนร่วมงาน นักเรียนอยู่เสมอ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ข้าพเจ้าถือว่าได้รับประสบการณ์ในการฝึกฝนตนเอง ในการทำงานร่วมกับผู้อื่น พูดง่ายๆก็คือเหมือนได้พี่น้องเพิ่ม คือทุกๆคนในโรงเรียน ได้รับความช่วยเหลือจากพี่ๆในกลุ่มสาระ และกลุ่มงาน ได้พบเจอกับความสามัคคีของกลุ่มครูผู้ช่วย ได้รับคำแนะนำที่ดี ได้รับที่ปรึกษาที่ดีจากพี่ๆ และน้องๆ ซึ่งข้าพเจ้าถือว่าเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่ามากๆเลยครับ
Don't stop when you are trying. Stop when you are done.